สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NICE NEW นะครับ วันนี้ก็จะมา นี่ครับ เป็นหัวแร้งนะครับของรุ่นชอลก็อ่านผิดอ่านถูกไงขออภัยนะครับ ตอนนี้เป็นหัวแร้งที่ปรับระดับความร้อนได้ด้วยนะครับ ก็ตัวเก่าที่เคยรีวิวไปนะครับ รุ่นนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่เพียงแค่นี่ อันนี้เราใช้งานจริงนะ ดูสภาพมันก็เยินแล้วครับ ก็ใช้มาเยอะแล้ว แต่เห็นเขาบอกว่ามีหัวเปลี่ยนเลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าต้องซื้อหัวขนาดไหนเปลี่ยนนะครับ ก็รุ่นนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ ตัวนี้ก็ปรับขนาดไม่ได้นะครับ สำหรับใครที่อยาก อ่า ได้ตัวนี้ก็ตัว ไอ นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะตัวใหม่กันนะครับ แกะดูกัน โอ้ น้ำหนักเบามากเลยท่านผู้ชม เบาแบบเบาเลยอะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนยางนะครับ เป็นยางแบบให้จับ เพื่ <coughs> อความ เพื่อความถนัดนะ มันไม่ลื่นนะครับ อ่ะ นะครับ วัสดุของเขา นี่ข้างหน้า ตรงหัวด้านหน้านะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้ปรับระดับความร้อนนะครับ ว่าจะร้อนระดับไหนนะครับ นี่ อัน แล้วก็ตัวสายตัวปลั๊กเป็นแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็เขาจะให้ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้คือแผ่นที่เอาไว้ตั้งเจ้าตัวหัวแร้งนะครับ เพื่อที่ว่าถ้าเกิดวางเงี้ยหัวแร้งมันร้อนนะครับ มันจะไปโดนวัสดุอื่นแล้วมันจะทำให้ วัสดุนั้นไหม้นะครับ เขาจะมีเพจให้แล้วก็ง้างมันขึ้นมา ปึ๊บ นี่ เราก็จะสามารถวางหัวแร้งได้นะครับ โดยที่มันไม่มาสัมผัสกับโต๊ะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองบัดกรีกันดูว่ามันจะใช้ได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเสียบแป๊บเดียวเนี่ยหัวแร้งจะร้อนแล้วหรือยังนะครับ เพราะเขาบอกใช้เวลาแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็หัวแร้งจะร้อนแล้ว อันนี้เปิดสุดไว้เลยนะ เนี่ยสุด สุดไปเลย เดี๋ยวเราดู ร้อนแล้วอะ แตะแป๊บเดียวฟันขึ้นเลยอะ อืม นี่ครับท่านผู้ชมร้อนแล้ว ถือว่าใช้งานได้แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองบัดกรีเจ้าตัวแบตเตอรี่ดูนะครับ ที่มัน ที่เขาบอกว่ามันบัดกรียากๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะบัดกรีติดไหม นี่เป็นตัวแบตเตอรี่นะครับ ผมจะเอามาทำเป็นแบต สิบสอง โวลต์นะครับ สามจุดเก้า นะครับ สามจุดเก้า โวลต์ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สามจุดเก้า โวลต์ เดี๋ยวเราจะมาตัดแยกส่วนพวกมันออกจากกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ถอดตัววงจรชาร์จออกก่อนเลยนะครับ ก็ถอดออก บัดกรี นี่ครับ ง่ายมากเลย จิ้มปุ๊บแล้วมันก็คือออกเลยนะครับ อันนี้ความร้อนก็ไม่ได้เปิดสุดเลยนะ นี่ครับ ออกเลย ใครที่จำได้ไอ้แบตสามก้อนนี้ก็มาจากคลิป power bank ที่เรามาแกะทดสอบกันนะครับ นี่เราจะได้มีตัวนี้นะครับ เราก็จะใส่ การต่อให้ได้ สิบสอง โวลต์ก็จะเป็นหัวต่อหางนะท่านผู้ชม นี่หัวต่อหาง นี่นะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองบัดกรีดูว่าเป็นไง อย่างแรกเลยก็ต้องทำให้ชิ้นงานมันร้อนก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดชิ้นงานมันไม่ร้อนมันก็จะไม่ติดนะครับ เจ้าตัวตะกั่วเนี่ย
บอกมาลื้อหาชิ้นส่วนไง
ติดแล้ว นี่ โอเค มา นี่นะครับ ติดแล้ว โอเค ต่อไป นี่นะครับ อันนี้เราไม่ใช่ ไม่ได้ใช้ความร้อนสุดนะ ใช้ความร้อนแค่กลางๆ ก็สามารถบัดกรีตะกั่วได้นะ คือตรงนี้มันต้องใช้ความร้อนสูงในการบัดกรีนะครับ ถึงมันจะติดนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ความร้อนแค่ปานกลางนะครับ โอเค ฝั่งหนึ่งเดี๋ยวมาบัดกรีกันต่อ เดี๋ยวลองปรับความร้อนขึ้นดูนะ ว่ามันจะประมาณไหน อ่ะ ลองสุด ลองเกือบสุดดีกว่า ลองดู โอ้ยกระเด็น โอ้ยนี่ร้อนร้อนร้อนมาก โอเค เรียบร้อยได้แล้ว ขอนกลางนิดนึง โอ้ยกระเด็น เนี่ยพอมันร้อนมากๆ มันจะเริ่มกระเด็นแหละนะครับ โอเค นี่ เราก็จะได้อย่างนี้มานะครับ เจ้าตัวตะกั่วที่วางไปก็ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันออกไหม นี่ไม่ออกนะ แน่นนะ แน่นนะครับ นี่ ฝั่งบน ไม่หลุดนะ นี่ไม่หลุดนะครับ นี่นะ โอเค ปกติถ้าเกิดมันบัดกรีไม่ติดมันจะหลุดเลยนะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาวางสายกันดูว่าจะเป็นไง บอร์ด เดี๋ยวเรามาดูบอร์ดกันก่อน ตอนนี้คือตัวบอร์ดนะครับที่เอามานะครับ เป็นบอร์ดสำหรับเจ้าแบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์โดยเฉพาะนะครับ ถ้าเกิดใช้แบตอื่น มันจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้แบตให้ตรงกับของมันนะครับ นี่ อันนี้เจ้าตัวบอร์ด บอร์ดตัวนี้รับได้ ยี่สิบ แอมป์นะครับคือแบบว่ามันติดง่ายมาก มันติดง่ายเกินไป พอความร้อนมันได้มันก็จะง่ายเลยอะ นี่ โอเค นี่ครับ ได้ละหนึ่งฝั่ง ก็จะเป็นแบบนี้ และอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเอาขั้วนี้มาต่อขั้วนี้นะครับ โอเค ถ้าเกิดถูกต้องฝั่งนี้กับฝั่งนี้วัดคู่กันต้องได้ สิบสอง โวลต์ นี่ ปุ๊บ อาจจะได้ สิบเอ็ด โวลต์กว่าๆก็ปกติเพราะว่าแบตมันไม่ได้เต็ม แล้วพอวัดถอยล่นลงมานะครับ มันก็จะได้ เจ็ด โวลต์ แปด โวลต์ อ่ะ พอล่นมาอีก ก็ได้ สาม โวลต์ เห็นไหมฮะ อ่ะ นี่ สาม โวลต์ อ่ะ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ สาม โวลต์ แปด โวลต์ อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมาอยู่บนนี้ เห็นไหม ศูนย์ โวลต์ สี่ โวลต์ แปด โวลต์ สิบสอง โวลต์ เห็นไหม เราก็ต้องมาต่อวงจรนะครับ เข้าเจ้าตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ ให้ถูกต้อง เจ้าตัว ศูนย์ โวลต์ กับตัว สิบสอง โวลต์ เนี่ยต้องเป็น อาจจะต้องเป็นสายใหญ่หน่อยนะครับ แต่สายเส้นอื่นเนี่ย สองเส้นเนี่ยอาจจะเป็นเส้นเล็กก็ได้นะครับ นี่เหลือเส้นสุดท้ายละ เส้น สิบสองจุดหก นะครับ มาต่อกับฝั่งนี้
ก็เชิญกัน ยกทีมงานคารวัน เพื่อขอระทำให้พวก ฟังเราเท่านั้น เจ
โอเค เดี๋ยวเรามาวัดกันดูว่ามันจะได้ สิบสองจุด สิบสอง กว่าๆหรือเปล่า เพราะว่าแบตมันไม่เต็ม เดี๋ยวเราไปชาร์จเพิ่มให้มันเต็ม วัดขั้วนี้นะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ ได้ สิบเอ็ดจุดแปด ก็ถือว่าใช้ได้แหละนะครับ สำหรับเจ้าก้อนนี้นะครับ ผมก็จะเอาไปใส่โซลาร์เซลล์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้ได้ จะใช้ได้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวเราจะลองเอาไปชาร์จก่อนนะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราต่อสองขั้วนี้เพื่อออกไปใช้งานนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับ ตอนนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ใครที่อยากซื้อรุ่นนี้นะครับ TOTAL นะครับ ก็เข้าไปซื้อได้ในตะกร้าใต้ล่างคลิปนะครับ นี่ใช้มาสักพักก็หัวเริ่มมีรอยไหม้แหละ เป็นธรรมดานะครับ แต่เจ้าหัวแรง อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ตอนนี้ goodbye see you next time ครับ บ๊ายบาย ครับ